สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม วันนี้ก็คือ มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของสุดใจพารวยเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ลงมาสองงวดแล้ว มันบ่ว่างเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย ลาวพัฒนาวันพุธ วันพุธที่9สิงหา 2566ลาวพัฒนา เลขติดเลขวิ่นบนราง เลขติดเลขวิ่นบนราง 2 3 4เลขประกบ
เหลือแต่น้ำแล้วก็จะกิน
8 9 0 บนล่างวิ่ง 9 9 กับ 3 บนล่างวิ่ง 9 กับ 3 เน้นที่ 3 9 กับ 3 เน้นที่ 3 ส่วนจับคู่ 28 29 20 38 39 30
เฮ็ดบ่ เฮ็ด กันเลย ไอ้อีปอก็ได้ยินว่าอีปอไปขึ้นเนาะเอาแม่คือหมักนาว
มะนาว
48 49
เอาคนเหรอ เอาเลยมันท่าผสม
40 ตัวกัน 63 73อันนี้คือตัวกัน ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพาน อันนี้ตัวกัน ถ้าชอบถ้าตรงเลขในใจก็จัดได้พี่น้อง ตัวกัน ส่วนตัวเน้น 38 39 30ตัวเน้น เนาะ มันเหมือนสีก็ได้ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ลาวพัฒนาสุดใจวันพุธที่9สิงหา2566เลขติดเลขวิ่นบนล่าง2 3 4เลขประกบกับ8 9 0บนล่างวิ่งลูด9กับ3เน้นที่3จับคู่ก็มี28 29 20 38 39 30 48 49 40ส่วนตัวเน้นก็38 39 30ตัวกัน63 73แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพานได้ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ก็อย่าลืมไปกลับพี่น้อง วันพุธ ที่9สิงหา2566 2 ทุ่มครึ่ง ก็ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่